เตรียมเสื้อหนาวกันหรือยังคะ อุตุเผยคาดปีนี้ไทยเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ อุณหภูมิต่ำสุด แปด องศา กทม.ต่ำสุด สิบเจ็ด องศา เผยปีนี้จะหนาวเย็นกว่าปี หกสี่ กรมอุตุนิยมวิทยา คาดปีนี้ไทยเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ อุณหภูมิต่ำสุด แปด องศา โดยพื้นที่กทม.อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ด องศา ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายฤดูหนาวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเริ่มในสัปดาห์ที่ สี่ ของเดือนตุลาคม หรือประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ช้ากว่าค่าปกติประมาณ สอง สัปดาห์ โดยฤดูหนาวปีนี้จะสิ้นสุดประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้จะหนาวเย็นกว่าปี หกสี่ ที่ผ่านมา โดยประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยสูงกว่าค่าปกติประมาณ ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียส ค่าปกติอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้า องศา ซึ่งฤดูหนาวปี หกสี่ อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย ยี่สิบเอ็ด องศา โดยช่วงที่อากาศหนาวที่สุดคือเดือนธันวาคมถึงมกราคมปีหน้า อุณหภูมิต่ำสุดบนยอดดอยยอดภูและเทือกเขา แปด องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่กทม อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศา ภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็นบางแห่งในบางวัน โดยกรมอุตุนิยมวิทยาจะแถลงข่าวในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้